เอาละค่ะกลับเข้ามาสู่ช่วงที่สองของรายการนะคะก่อนที่เราจะไปติดตามกันพร้อมๆกันนะคะว่าปีนี้เนี่ยใครได้เป็นสุดยอดการตลาดที่ดีที่สุดของประเทศไทยแต่ดิฉันว่าผลก็คงจะไม่ค่อยพลิกโผมากสักเท่าไหร่คิดว่าคุณทอยดิฉันแล้วก็คุณผู้ชมเนี่ยก็น่าจะมีมีสุดยอดแบรนด์ที่ทำการตลาดได้ดีที่สุดอยู่ในใจแล้วเหมือนกันคุณทอยเท่าที่รู้ผลมาเนี่ยพลิกโผบ้างไหมคะ
ใช่ โอ้โห ไม่พลิกโผเลยค่ะ ก็เรียกได้ว่าเป็นไปดั่งตามที่หลายๆคนนะคะ
อืม
ได้ทราบถึงกลยุทธ์การตลาดของแบรนด์ที่เขาได้รางวัลที่เป็นสุดยอดทางการตลาดแห่งปีของปีสองพันสิบสาม
ค่ะ
ไปเรียบร้อยแล้ว ส่วน หลักเกณฑ์ในการตัดสินนะคะของทางสมาคมการตลาดนั้นนะคะ
ค่ะ
เขาก็แน่นอนอยู่แล้วค่ะว่าตั้งใจที่จะเลือกให้เป็นรางวัลให้กับพวกกลุ่มนักการตลาดของไทยนะคะ ความคิดของคนไทยเราเองแล้วก็รางวัลเนี่ยค่ะก็จะมีเป็น
อืม
สาม รางวัลนะคะ ก็คือรางวัล Gold Award
ค่ะ
Silver Award แล้วก็ Bronze Award นะคะส่วน
อืม
แนวทางในการตัดสินนะคะ เขาก็จะบอกว่าเป็นรูปแบบของ Marketing Campaign นะคะ หรือว่า Brand Building ที่ประสบความสำเร็จ เป็นผลงานที่ทำสำเร็จไปแล้ว หรือว่ากำลังดำเนินอยู่ในปัจจุบันนะคะ แล้วก็เป็นผลงานที่เกิดขึ้นจากฝีมือนักการตลาดของคนไทย
ค่ะ
แล้วก็ต้องเป็นผลงานที่ไม่ได้ลอกเลียนแบบมาจากที่อื่นด้วยค่ะ
ต้องบอกว่าเท่าที่ได้มีการดูว่าแต่ละสินค้าเนี่ยมีการทำการตลาดอย่างไรออกมาบ้างคนไทยเก่งมากๆคือฝีมือแล้วก็การ
โอ้โห
create ของของครีเอทีฟของคนไทยว่าจะทำการตลาดยังไงแล้วก็จะ create ออกมาในรูปแบบไหนเพื่อให้สินค้าเนี่ยมันสามารถติดตลาดได้มากที่สุดดิฉันเชื่อว่าเชื่อว่าคนไทยเนี่ยอยู่ในอันดับต้นๆของโลกเลยนะเก่งมาก
อย่างพอพูดพูดถึงเรื่องการตลาดเนี่ยค่ะ ถ้าสมมติว่าเวลาเราขับรถไปบนทางด่วน
ๆอืม
อย่างน้อยๆเนี่ยหลายๆคนคงจะต้องเห็นบิลบอร์ดบนทางด่วน
ค่ะ
ที่สะกิดสายตาสะดุดสายตาให้หลายๆคนเนี่ยสนใจกับการตลาดทางอ้อมที่แบบว่าให้สนใจกับแบรนด์ของสินค้านั้นๆ แล้วก็รวมไปถึงการตลาดการโฆษณาทางโทรทัศน์หรือว่าทางทีวีด้วยค่ะ
เข้มข้นมากๆอยากรู้แล้วล่ะค่ะว่าแบรนด์อะไรนะคะที่ได้เป็นที่สุดของการตลาดประจำปีนี้ครั้งที่หกนี้นะคะไปติดตามได้ในช่วงไม้เด็ดการตลาดกันเลยค่ะ ตอนนี้ถึงเวลาที่คุณทอยต้องเฉลยแล้วต้องเฉลยออกมาแล้วค่ะว่าแบรนด์ไหนคะที่ได้เป็นสุดยอดคะคุณทอยคะเท่าที่ได้ไปไปร่วมกับงานมาเนี่ยเป็นยังไงบ้าง
คุณชอบกินไอศครีมหรือเปล่าคะ
พูดอย่างนี้ไม่ต้องเดาแล้วค่ะคุณผู้ชม <laughs> พูดถึงไอศครีมแล้วปีที่ผ่านมาก็คงไม่มีแบรนด์ไหนที่จะเกินแบรนด์นี้
Talk of the Town มากเลย
ใช่ค่ะหนีไม่พ้น
กินแล้วฟิน ฟินค่ะ
หนีไม่พ้น
ตามคอนเซปต์ของเขา
แบรนด์อะไรคะเฉลยเลยดีกว่า
แมกนัมค่ะอ่า
<laughs> แล้วแมกนัมเนี่ยเขาสามารถตีตลาดออกมาได้โอ้โห สุดยอดมากๆเลยค่ะ
เรียกว่าเป็นการสร้างยอดขายเป็นประวัติการณ์นะคะ ไม่ธรรมดา
อันนี้คือหมายถึงยอดขายในประเทศไทยหรือว่ายอดขายทั่วโลก
ในประเทศค่ะ คือทั่วโลกเนี่ยก็คือเขาขายดีอยู่แล้ว
อืม
แต่ว่าในประเทศของเราเนี่ยค่ะ แหมไม่อยากจะบอกแต่ต้องบอกคุณผู้ชมแล้วค่ะว่าภายในเดือนเดียวนะคะ หลังจากที่เขามีการ relaunch แบรนด์ใหม่นะคะ
ค่ะ
เดือนเดียวเท่านั้นสามารถสร้างยอดขายได้เท่ากับ หนึ่ง ปีที่ผ่านมาในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ นู้นเลยล่ะค่ะ
เดือนเดียวของปีสองพันห้าร้อยห้าสิบห้า
เดือนเดียว แหมน่าสนใจ
ตั้งแต่มีการ rebranding ใหม่
ใช่
สามารถสร้างยอดขายได้เทียบเท่ากับปี ห้าสี่ ทั้งปี
เดือนเดียวทำยอดขายได้ทั้งปี
คุณผู้ชม
คุณคิดดูสิคะ
ดิฉันเข้าใจแล้วว่าทำไมเขาถึงได้สุดยอดการตลาดแห่งปีนี้ไป สุดยอดมากๆเลยค่ะ
ค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ คุณผู้ชมไปชมกันเลยดีกว่าค่ะ ว่าไม้เด็ดการตลาดของไอศครีมแมกนัมจากแบรนด์ดังอย่าง Unilever จะเป็นยังไงบ้างนั้นไปชมกันเลยค่ะ
ค่ะ
The more I see you, pretty lady, I feel your love, I feel your heat. And when you're near, I just go crazy. This lovely lady's made for me. Ooh, you rock my world. You're the beauty queen, be my inner lady.
ใหม่แมกนัมคลาสสิกไอศครีมวานิลาเนียนนุ่ม เคลือบชั้นช็อกโกแลตเบลเยียมแท้ หนากรอบ
Thing I need. I'm finding how to.
นี่โฆษณาชิ้นนี้แหละค่ะคุณผู้ชมคะที่ทำให้ดิฉันเองก็เป็นคนหนึ่งนะที่ไปหาซื้อแมกนัม ที่เขา
<laughs>
relaunch ออกมาใหม่เนี่ยมาหากินบ้าง
ค่ะ
เพราะว่าดูแล้วเนี่ยคือตั้งแต่ที่ได้กินแมกนัมตามที่คุณผู้หญิงอยู่ในอยู่ในโฆษณาชิ้นนี้ที่เขากินเนี่ย
ค่ะ
มันรู้สึกเหมือนกับว่าเขากินแล้วเขาฟินอะแล้วเขาเป็นเจ้าหญิงขึ้นมาในพริบตาเพราะฉะนั้นก็เลยอยากมีโอกาสแบบนั้นบ้าง
ใช่
เป็นคนหนึ่งเหมือนกันที่
แหมพอเห็นแล้ว
<laughs> โดนการตลาดของแมกนัมเนี่ย
ยอมเสียเงิน อืม
ค่ะ
ก็พอเห็นแล้วเนี่ยก็อยากที่จะเสียเงินนะคะ สี่สิบ บาท ได้ลองชิมไอศครีมแมกนัมกันบ้างเห็นโฆษณาแบบนี้แล้วต้องบอกว่ากลยุทธ์ของเขานี่โอ้โห
ค่ะ
คือมีการเตรียมพร้อมอย่างดีเลยทีเดียว แต่ว่าเราคงต้องมาฟังในส่วนของทางนายกสมาคมการตลาดแห่งประเทศไทยกันด้วยนะคะ ว่าแบรนด์นี้เขาได้รางวัล Gold Award มาได้ยังไง แล้วทางนายกสมาคมการตลาดแห่งประเทศไทยเองมองว่ายังไงบ้างไปฟังกันด้วยค่ะ
Talk of the Town จริงๆนะครับคือถ้าเกิดว่าผลงานนี้เนี่ยไม่ได้เป็นโกนี่คงต้องมีคนสงสัยมากๆเลยนะครับก็คือผลงานของไอศครีมแมกนัมนะครับที่เรียกว่า Phenomenon นะครับที่สามารถที่จะเปิดตลาดไอศครีมนะครับที่เรียกว่าเป็นไอศครีมที่ สามารถที่จะซื้อหาแล้วก็รับประทานได้ง่ายๆนะครับทั่วประเทศทุกมุมเลยนะครับแล้วก็สามารถที่จะสร้าง value ให้กับ product ได้เป็นอย่างดีนะครับปกติลักษณะของสินค้าลักษณะแบบนี้เนี่ยนะครับก็บางครั้งเนี่ยผู้บริโภคก็อาจจะค่อนข้าง อาจจะมี concern เรื่องเกี่ยวกับเรื่องของราคาบ้างหรืออะไรบ้างนะครับแต่ว่าไอศครีมแมกนัมเนี่ยสามารถที่จะเปิดตัวแคมเปญโดยใช้กลยุทธ์ที่ผสมผสานเรียกว่าครบเครื่องทางส่วนผสมทางการตลาดเลยนะครับตั้งแต่ตัวตัว Product เป็นต้นมาในแง่ของการทำโปรโมชั่นทั้งทางด้านออนไลน์ออฟไลน์ที่ balance กันมากๆและที่สำคัญยิ่งกว่านั้นก็คือเรื่องของการกระจายสินค้าที่ครอบคลุมไปทุกจุดจำหน่ายนะครับแม้กระทั่งในร้านสะดวกซื้อทั่วประเทศเนี่ยวันที่เปิดตัวแคมเปญมา ก็มีสินค้าที่จะให้ผู้บริโภคเนี่ยซื้อหาได้เรียกว่าครบหมด ฉะนั้นเนี่ยมันก็ทำให้เรื่องของแคมเปญนี้มีความสำเร็จเป็นอย่างสูงมากๆทีเดียวนะครับแล้วก็ยังใช้ลักษณะของการเอานำเอาเรื่องเซเลบริตี้เนี่ยมาเป็น endorse นะครับทำให้เรื่องของแคมเปญตรงนี้กลายเป็น Talk of the Town แล้วก็ กระแสไวรัลทางด้านของออนไลน์นี่ก็ช่วยส่งได้มากๆนะครับทำให้เรื่องของผลลัพธ์เนี่ยในเวลาไม่กี่เดือนเนี่ยนะครับก็ทำให้ยอดขายเนี่ยชนะยอดขายในปีที่ผ่านมาทั้งปีเลยนะครับซึ่งอันนี้เนี่ยผมว่าพวกเราทุกคนเนี่ยน่าจะน่าจะรู้จักแคมเปญนี้เป็นอย่างดีอยู่แล้วนะครับฉะนั้นจริงๆสมาคมการตลาดก็ต้องถือว่าก็ เรียกว่า มอบรางวัล Gold Award ให้ด้วยด้วยความด้วยการยกย่องอย่างใจจริงๆครับ
ฟังอย่างนี้แล้วนะคะก็คงหนีไม่พ้นอยู่แล้ว Gold Award ตกเป็นของ Magnum ไปโดยปริยายเลยนะคะ แล้วก็คุณทอยคะในช่วงยุคที่สื่อของดิจิทัล
ค่ะ
เข้ามามีส่วนสำคัญอย่างมากในการใช้ชีวิตของคนเราเนี่ย Magnum ก็สามารถทำได้ดีมากๆ เพราะว่าอย่างที่เราได้เห็นช่วงแรกๆเนี่ยก็จะมีบรรดาเซเลบเหล่าคนดังนั่งถือทานไอศกรีม
โอ้โฮ ใช่ค่ะ
Magnum โพสต์รูปลงในโซเชียลมีเดียต่างๆ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง Instagram ที่ตอนนี้มีอิทธิพลอย่างมากในชีวิตของเรา
ใช่ค่ะ
นี่แหละค่ะก็เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้เข้าถึงคนได้มาก
ก็ เรียก เรียกได้ว่าการทุ่มงบนะคะในการ relaunch แบรนด์ของ Magnum นะคะร้อยล้านบาทนี่ก็เรียกว่าคุ้มเลยทีเดียวเพราะว่าได้กำไรไปโอ้โหอลังการหลายร้อยล้านบาทเช่นกันแล้วจุดสำคัญนะคะที่เป็นไม้เด็ดการตลาดของแบรนด์ดังอย่าง
ค่ะ อืม ค่ะ
Unilever นี้นะคะที่ทำ Magnum ตัวนี้ออกมาเนี่ยค่ะ คือหนึ่งเลยเขาบอกเลยค่ะว่า Product เนี่ยคือต้องเป็นแบบ High End อยู่แล้วเป็นแบบว่าไอศครีมพรีเมียมนะคะถึงแม้ว่าจะขายตามตู้ตามร้านสะดวกซื้อก็ตามแต่
อืม
แต่ว่าเป็นไอศครีมที่เขาบอกว่าเป็นไอศครีมเกรดดีไอศครีมแท้จากเบลเยียมนะคะแล้วก็มีการปรับ
ค่ะ อืม
packaging ให้ดูแบบโอ้โหคุณซื้อเสียเงิน
หรูหรา
สี่สิบ บาทอ่ะแต่คุณยอมที่จะเสียที่แบบว่าดูเหมือนราชินีที่คุณบอกเมื่อสักครู่
อืม
แล้วก็มีการเลือกใช้
ค่ะ
brand ambassador นะคะถึง ห้า คน ก็คือจะต้องเป็นคนดังๆในกระแสโซเชียลมีเดียเป็นซุปตาร์เป็นคนดัง ไม่ว่าจะเป็นคุณชมพู่อารยาคุณอนันดาเอเวอริงแฮมคุณโอปอปาวริสานะคะปณิสราค่ะ
อืม
แล้วก็คุณเต๋อฉันทวิทย์แล้วก็รวมไปถึงสาวเซเลบดีไซเนอร์คนดังนะคะ อย่างคุณพลอยชวพร
ค่ะ
ห้า คนนี้นะคะคุณรวมในกระแสโซเชียลมีเดียที่เขาเล่น Facebook Instagram หรือว่า Twitter แล้วเนี่ย
ค่ะ
มีไม่ต่ำกว่า สาม ล้านคนเพราะฉะนั้น
อื
Impact เวลาที่เขาจะโพสต์รูป
ม
รูปในการกินไอศครีม เป็นการสร้างกระแสเพื่อที่จะให้กระจายเป็นวงกว้างก่อนที่จะทำการ
ค่ะ
จำหน่ายสินค้าจริงๆเนี่ยค่ะ
มันประสบความสำเร็จมากจริงๆค่ะ
โอ้โหคือยังไม่ทันขายเลย
นี่แหละค่ะ มันเป็นกระแสของคำว่าไวรัล
ใช
คือมัน่แพร่กระจายได้รวดเร็วมากๆในโลกอินเทอร์เน็ต เพราะว่าทุกวันนี้คนไทยเองก็สามารถเข้าถึงอินเทอร์เน็ตได้มหาศาลเลยเหมือนกัน
อืม
นอกเหนือจาก Gold Award แล้วคุณทอยจอยเองมีในเรื่องของ Silver Award หรือว่ารางวัลที่สองมาฝากกันด้วย
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะรางวัล
ปีนี้ใครได้ที่สองคะ
โอ้ยรางวัลนี้นะคะ รางวัลที่สองที่เป็น Silver Award เขามอบให้ถึง
ค่ะ
สาม บริษัท สาม แบรนด์ด้วยกัน
อืม
แต่แล้วก็ในแบรนด์แต่ละแบรนด์นะคะที่ได้เนี่ยก็มีความแตกต่างในการวางกลยุทธ์ทางการตลาดได้อย่างชัดเจน
ค่ะ
อันนี้บอกเลยค่ะว่าอันดับหนึ่งแหมเป็นรางวัลเดียวนะคะที่เป็นในกลุ่มของธนาคารที่ได้รับรางวัลนี้ไปด้วยก็คือ ที เอ็ม บี ค่ะ
อืมค่ะ
แล้วก็อีกหนึ่งอีกสองบริษัทนะคะก็คือสิงห์คอร์ปอเรชั่นและหม้อสแตนเลสนกนางนวล
ดิฉันมีความสงสัยใน ที เอ็ม บี เหมือนกันว่าอะไรคือกลยุทธ์ทางการตลาดของเขา เขา เขา launch อะไรออกมาเหรอคะ ทำให้เขาถึงได้ Silver Award นี้ไป
จุดเด่นทางการตลาดของธนาคาร ที เอ็ม บี นะคะคือการเข้าถึงผู้บริโภค
อืม
ปกติคุณฝากธนาคารเป็นแบบฝากออมทรัพย์ฝากประจำ
ฝากประจำเพราะด้วยความที่คิดว่าการฝากประจำเนี่ยได้
อ่าฝากประจำ
ได้ดอกเบี้ยเยอะไง
อืม
แต่มันมีปัญหาตรงที่ว่าการฝากประจำเนี่ยมันทำให้เราไม่สามารถถอนได้
ใช่ค่ะ
แล้ว ที เอ็ม บี เขามี มีกลยุทธ์อะไรเหรอคะที่ทำให้ เพราะดิฉันเองก็ไม่ค่อยได้ติดตามข่าวสารในเรื่องของแวดวงการธนาคารเท่าไหร่เหมือนกัน
ตรงนี้นะคะคือสิ่งที่น่าสนใจเพราะว่าอย่างเวลาที่ลูกค้าหรือว่าผู้บริโภคหลายคนอยากจะเก็บออม
ค่ะ
อยากจะได้ดอกเบี้ยเพิ่มฝากเงินไว้ระยะยาวแต่พอถึงเวลาบางทีคุณคุณพัฒหรือคุณปุ้ยเนี่ยฝากประจำอยู่ดีๆเกิดเหตุฉุกเฉินไม่สบายรถรถเสียอยากจะได้เงินก้อนมาทำธุรกิจธุรกรรมทางส่วนตัวไม่ได้ค่ะถอนมาปุ๊บอาจจะได้ดอกเบี้ยไม่ครบหรือว่าอาจจะแบบว่าโดนลดดอกเบี้ยไปเลยอันนี้เขาบอกเลยว่าเงินฝากไม่ประจำคือฝากแต่ว่าได้ดอกเบี้ยสูงด้วยอันนี้ต้องไปฟังเขาด้วยค่ะว่าเขาจะบอกว่ายังไงกันบ้างค่ะ
ทำไม่ได้นะ อืม อืมค่ะ
ผมมาเปิดบัญชีฝากประจำอยากได้ดอกเบี้ยสูงถอนเมื่อไหร่ก็ได้ที่นี่มีไหมครับ
ไม่มีนะ ดอกเบี้ยเหมือนฝากประจำเลยอะค่ะ
ครับ
ไม่มีแน่นอนค่ะ
อ๋อ
ผมว่าแบงก์ไหนๆก็ไม่น่ามีนะฮะ
มีสิครับ แต่ที่ ที เอ็ม บี มีบัญชีฝากไม่ประจำ เพราะบัญชีฝากประจำถอนไม่ได้ แต่บัญชีฝากไม่ประจำถอนได้ แถมยังได้ดอกสูง
ใหม่บัญชีเงินฝากไม่ประจำถอนได้และได้ดอกสูง
ฝากกับ ที เอ็ม บี
ที่ ที เอ็ม บี เท่านั้นกว่า สี่ร้อยห้าสิบ สาขาทั่วประเทศ
นี่นะคะ ก็เป็นโฆษณาที่ฉันจำได้เหมือนกัน จำได้แวบๆขึ้นมาแล้วแหละ ว่า
จำเพราะหน้าคุณดูหรือเปล่าคะ
ใช่คุณดู คุณดูเนี่ยเป็น brand ambassador ของ ที เอ็ม บี อยู่ด้วยเหมือนกัน มีหลายโฆษณาแล้วนะคะ
ใช่ค่ะ
ก็จำได้ว่าเออมีการทำคล้ายๆกับว่าไปสอบถาม
อืม
ธนาคารแต่ละแห่งว่ามีฝากประจำดอกเบี้ยสูงที่ถอนได้หรือเปล่า แต่ละแบรนด์แต่ละธนาคารก็บอกว่าไม่มีหรอก มันจะมีได้ยังไงก็ฝากประจำก็ฝากประจำนี่มันจะถอนได้ยังไง
ใช่
แต่ ที เอ็ม บี มี เพราะฉะนั้นนี่ก็เลยทำให้มันสามารถเข้าถึงกลุ่มคนที่ที่มีความต้องการที่จะได้ดอกเบี้ยสูง
มี
แล้วก็ต้องการที่จะสามารถถอนออกมาได้เมื่อไหร่ก็ได้
งานนี้เขาเรียกว่าเป็นการแหกกฎทางการธุรกรรมทางการเงินของหลายๆแบงก์เลยทีเดียว
อืม ค่ะ
อันนี้ก็เรียกได้ว่าเป็นการดึงดูดใจผู้บริโภคเพราะว่าล่าสุดนี้แคมเปญนี้แบรนด์นี้นะคะของ ที เอ็ม บี สามารถดึงให้มีผู้บริโภคหรือว่าลูกค้าเนี่ยมาเปิดบัญชีแล้วกว่า หนึ่ง ล้าน
โอ้โฮ
รายเลยทีเดียว
หนึ่งล้านเลยเหรอคุณ
ใช่ค่ะ เป็นไงคะ
อุ๊ย ถือว่าเป็นตัวเลขเป็นสถิติที่ถือว่าสูงมากๆเลยนะ
และล่าสุดถ้าสมมติว่าเวลาคุณไปเดินตามห้างนะคะ หรือว่าคุณเห็นตู้ เอ ที เอ็ม ของ ที เอ็ม บี จะเห็นป้ายใหญ่ๆด้วยค่ะว่าถ้าสมมุติว่ามีบัญชีกับทาง ที เอ็ม บี แล้วเนี่ยค่ะ ก็จะไม่ต้องเสียค่าธรรมเนียมการโอน
ค่าธรรมเนียม อ๋อใช่
ต่างจังหวัดอะไรอย่างนี้เป็นสิ่งที่น่าสนใจ แล้วก็ถ้าจะจ่ายบิลต่างๆ
โอ้
ไม่ต้องเสียค่าบริการด้วยค่ะ
ค่ะ โอ้โฮ ตรงใจใครหลายคนแน่นอน ดิฉันไม่สงสัยแล้วว่าทำไมถึง หนึ่งล้าน บัญชีที่ไปเปิดกับ ที เอ็ม บี นะ เพราะว่าเวลาไปต่างจังหวัดเนี่ย โอ้โฮเป็น
อืม
เป็น เป็นสิ่งสำคัญมากๆ แล้วก็เป็นสิ่งที่เรา concern ว่าเป็นกังวลมากๆ ไปต่างจังหวัดแล้วจะกดตู้ไหนล่ะ จะกดยังไงล่ะ
ใช่
โอ๊ย เสียตังค์กด ห้า ครั้งเสียร้อยหนึ่งแล้วอะ
เขาบอกปีหนึ่งนะคะสามารถช่วยผู้บริโภคหรืออย่างเราๆเนี่ยค่ะ
เออค่ะ
ประหยัดได้ประมาณ สามพันหกร้อย บาท อันนี้ก็ถือว่าเป็นเงินนะ สามารถนำไปใช้จ่ายอย่างอื่นได้อีกด้วย
ค่ะ สูงมากค่ะ
อ่ะ งั้นเราไปฟังกันนะคะ ว่าทางนายกสมาคมการตลาดแห่งประเทศไทยนะคะ เขาจะมองว่าทาง ที เอ็ม บี นั้นเหมาะสมที่จะได้รางวัล Silver Award นี้ยังไงบ้างไปชมกันเลยค่ะ
รางวัลรางวัล Silver ถ้าถ้าท่านได้ได้ดูถึงตัวรางวัลเองเนี่ยนะครับมันก็จะมีความหลากหลายมากๆหนึ่งในนั้นเนี่ยก็คือเป็นธนาคารนะครับ ที เอ็ม บี ที่เปิดผลิตภัณฑ์ตัวใหม่นะครับที่เป็นการสร้างลักษณะของ Account ที่เรียกว่าฝากไม่ประจำแล้วก็ได้ดอกเบี้ยแล้วก็ถอนได้ทุกเมื่อซึ่งมันก็จะเป็นลักษณะของ Product ที่มันเป็นไฮบริดนะครับที่ตอบโจทย์ผู้บริโภคที่อาจจะต้องการที่มีความคล่องตัวในแง่ของการใช้เงินนะแต่ก็ยังอยากได้ดอกเบี้ยอยู่นะครับแล้วก็มีการทำการโปรโมทค่อนข้างเป็นอย่างดีนั่นนี่นั่นคือเรื่องของ service ทางด้านของ banking อีกตัวหนึ่งเนี่ยเป็นลักษณะของกึ่งกึ่ง ซี เอส อาร์ ผสม sport marketing นะครับก็คือสิงห์ คอร์ปอเรชั่นที่นำเอา แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับมาทำแคมเปญนะฮะแล้วก็ช่วยในช่วงของการรณรงค์ผู้ประสบภัยน้ำท่วมตอนนั้นนะครับก็ทำให้กระแสของการที่ชาวบ้านมีความเดือดร้อนเกี่ยวกับเรื่องน้ำท่วมเนี่ยสร้างขวัญและกำลังใจให้คนมาช่วยกันเยอะๆมากๆอันนี้ก็เป็นลักษณะของแคมเปญ corporate แคมเปญที่เป็น ซี เอส อาร์ นะครับส่วนอันสุดท้ายเนี่ยก็เป็น product ที่คิดว่าคนอาจจะค่อนข้างเซอร์ไพรส์นิดๆนะครับก็คือตัว Seagull นะครับซึ่งเป็นลักษณะของผลิตภัณฑ์ที่เป็นหม้อสแตนเลสที่เอาไว้ลวกก๋วยเตี๋ยวขายอย่างเงี้ยนะครับก็มีการพัฒนาผลิตภัณฑ์ใหม่ที่ไร้รอยต่อทำให้ไม่ไม่เป็นสนิมแล้วก็ปลอดภัยต่อสุขภาพของลูกค้านะครับแต่ก็มีแคมเปญที่จะสามารถที่จะเอาหม้อเก่ามาแลกหม้อใหม่ได้ทำให้รู้สึกลูกค้าเนี่ยตัดสินใจซื้อแล้วก็เป็นประโยชน์ต่อผู้บริโภคด้วยซึ่งก็เป็นสินค้าที่คิดว่าใครๆหลายคนอาจจะนึกไม่ถึงนะครับแต่ก็สามารถทำการตลาดได้ประสบความสำเร็จแล้วมันก็จะมีความหลากหลายค่อนข้างมากนะครับ
นี่แหละค่ะผลสรุปของกลุ่มสินค้านะคะที่ได้รางวัล Silver Award ก็คือลำดับรางวัลที่ สอง ของสุดยอดการตลาดจากสมาคมการตลาดประจำประเทศไทยในปีนี้ แต่ว่าปีหน้าเนี่ยอยากจะรู้แล้วแหละค่ะว่าใครจะได้เป็นสุดยอดอีก เพราะว่าแต่ละแบรนด์เนี่ยแข่งขันกันเหลือเกิน
ค่ะ โอ้โห ตั้งแต่ต้นปีเลยทีเดียว ลากยาวกันมาเดี๋ยวต้องมารอดูกัน
ใช่เข้มข้นมากๆเข้มข้นมากๆอีกหนึ่งแบรนด์ที่อยู่ในมือของเราสองคนตอนนี้นะคะก็คือแบรนด์โออิชินี่แหละค่ะถ้าหากว่าคุณผู้ชมคนไหนอยากจะรวยในพริบตาห้ามพลาดเลยนะคะตอนนี้เวลาสี่โมงเย็นตอนนี้เนี่ยยังมีโอกาสลุ้นทองคำมูลค่า
อืม
หนึ่งหมื่น บาทแล้วก็ตอนหกโมงเย็นเนี่ยลุ้นทองคำรางวัลเนี่ยมูลค่าถึงหนึ่งล้านบาทเป็นประจำทุกวันเพียงแค่คุณผู้ชมเนี่ยแหละค่ะเปิดฝาออกนะคะแล้วก็ดูรหัสใต้ฝากดดอกจันสี่เก้าสี่ดอกจันตามด้วยรหัสเลขสิบหลักใต้ฝานะคะแล้วก็กดสี่เหลี่ยมโทรออกรอลุ้นกันทุกชั่วโมงเลยไม่แน่นะคะว่าคุณผู้ชมคุณทอยเนี่ยดื่มขวดนี้ดิฉันดื่มขวดนี้หมดอาจจะเป็นผู้โชคดีประจำวันนั้นก็ได้
อืม อาจจะแบบใส่ทองมาเต็มตัวเลยคราวหน้านะคะ ถ้ามาจัดรายการ <laughs> อ่ะ
<laughs> ค่ะ
เห็นถือขวดโออิชิแบบนี้แล้วนะคะ คุณผู้ชมห้ามพลาดนะคะ ครั้งหน้าค่ะ เพราะว่าดิฉันนะคะจะนำเรื่องราวดีๆเกี่ยวกับไม้เด็ดการตลาดของโออิชินะคะ ที่กำลังฟาดฟันห้ำหันอยู่กันแบบโอ้โหดูเดือดเลยทีเดียวกับแบรนด์อิชิตัน
อืม
เดี๋ยวเรามาดูกันด้วยค่ะว่าครั้งหน้าจะเป็นยังไงกันบ้าง เทียบเคียงกันเลยนะคะ ว่าสองแบรนด์นี้นี่เขาแบบโอ้โหสู้กันในสนามชาพร้อมดื่มยังไงกันด้วยค่ะ
เอาละค่ะวันนี้นะคะหมดเวลาของรายการ Biz Connect กับช่วงไม้เด็ดการตลาดแล้วนะคะแต่ว่าคุณผู้ชมยังเข้ามาชมรายการย้อนหลังได้นะคะผ่านทาง Facebook แล้วก็ช่องทางของ YouTube ตามที่ขึ้นอยู่หน้าจอตรงนี้เลยนะคะเข้ามาติชมรายการแนะนำรายการของเราได้ด้วยส่วนวันนี้เราสองสาวและทีมงานทุกคนลาคุณผู้ชมไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ